ผมรู้จักวิกสิตาตั้งแต่เธออายุได้สัก10 ขวบกระมัง ตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กหญิงผมสั้น กลิ่นบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของเด็กน้อยที่เพิ่งผ่านระบบการศึกษาของโรงเรียนในระดับประถมศึกษามาหมาดๆ ยังหอมติดจมูกของผมไปอีกหลายวัน นับตั้งแต่วันที่ผมได้พบกับเธอครั้งแรก ในวันรายงานตัวรับนักเรียนชั้นม.1 ของปีการศึกษานั้น ปีนั้นมีเด็กนักเรียนมาสมัครเข้าเรียนน้อยกว่าทุกปี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะเด็กนักเรียนในระดับประถมศึกษามีจำนวนลดลง ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าคู่แต่งงานนิยมคุมกำเนิดกันมากขึ้น ประกอบกับคนหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันเริ่มแต่งงานกันช้าลง บางคู่ก็ไม่ยอมแต่งเลยก็มี เพราะการศึกษาที่สูงขึ้น ผู้หญิงพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น อีกทั้งหนุ่มสาวยุคใหม่หลายคน ต่างก็ค้นพบทางเลือกแห่งการคัดสรรคู่ใจแบบใหม่ ที่นอกเหนือไปจากกฎเกณฑ์ทางสังคม อันสืบเนื่องมาแต่โบราณกาล มันก็มีข้อดีเหมือนกันนะ เพราะวงการแต่งงานน่ะ จะว่าไปมันก็เข้าอีหรอบคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า เหมือนกับที่รุ่นใหญ่หลายคนชอบพูดให้ผมได้ยินเหมือนกันนั่นแหละ เพราะก็มีคู่สมรสอยู่หลายคู่เหมือนกัน ที่ทำให้เราค้นพบสัจธรรมที่ว่า การแต่งงานนั้นที่แท้จริงแล้วก็คือการเข้าไปอาศัยอยู่ในนรกที่ตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์สีชมพูดีๆนี่เอง ผมไม่ได้ยินท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพูดถึงการเปิดโรงเรียนขยายโอกาส และโรงเรียนเอกชนใกล้ๆโรงเรียนของเรา ทั้งๆที่ผมเห็นว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ทำให้จำนวนเด็กนักเรียนม.1 ของโรงเรียนเราในปีนั้นลดลง อย่างเห็นได้ชัด ที่เป็นเช่นนั้นก็คงเป็นเพราะว่าถ้าหากท่านผู้อำนวยการพูดออกไปอย่างนั้นก็คงจะมีคำโยนคำถามที่ตอบยากสวนกลับมาอีกว่า แสดงว่าโรงเรียนของเราจัดการเรียนการสอนไม่มีคุณภาพน่ะสิ ผู้ปกครองถึงได้พาบุตรหลานไปเรียนที่อื่น ผมไม่ได้หนักใจกับปัญหาจำนวนนักเรียนที่ลดลงอย่างฮวบฮาบเหมือนกับท่านผู้อำนวยการ เพราะปริมาณนักเรียนไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับครูสายผู้สอนอย่างผม ต่อให้มีนักเรียนเหลืออยู่แค่10 คน ผมก็ยังได้เงินเดือนเท่าเดิมอยู่ดี เรื่องการยุบโรงเรียนน่ะเหรอ อาชีพอย่างผมไม่ตกงานหรอกครับ ระบบราชการมีตำแหน่งว่างให้คนอย่างผมเสมอเชื่อสิ ปีการศึกษานั้นเป็นปีที่ผมรู้สึกกระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษ ผมรู้สึกว่าอายุของตัวเองลดน้อยลง ไปอีกราว10 ปีจะเห็นได้ เมื่อผมเห็นเด็กนักเรียนหน้าใหม่ๆ วิ่งเล่นไล่กันกลางโรงยิมในชั่วโมงพละศึกษา เปล่านะครับ ผมไม่ใช่ครูสอนวิชาพละศึกษา เดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นครูหื่น หรือพวก สมภารกินไก่วัดอย่างที่พวกนักหนังสือพิมพ์เขาชอบพาดหัวข่าว ผมเป็นครูสอนวิชาดนตรีครับ แต่งงานแล้วเมื่อ2 ปีก่อน ตอนที่ผมอายุได้27 ปี 8 เดือน จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านมา3 ปีกว่าแล้ว แต่แฟนของผมก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมอบตาหนูหรือยายหนูให้ผมได้ชื่นใจสักที ทั้งๆที่ผมกับเธอก็โหมทำไอ้กิจกรรมอย่างว่ากันเป็นประจำทุกวันไม่ได้ขาด จนผมเกือบจะถอดใจไปแล้วว่าไม่ผมก็เธอ ใครคนใดคนหนึ่งจะต้องเป็นหมันแน่ๆ แต่แล้วพระเจ้าก็เห็นใจในความเพียรพยายามของผม เธอบอกข่าวดีนั้นแก่ผมในตอนพลบค่ำของวันศุกร์สุดท้ายเมื่อปลายปี ผมจำได้ว่าผมดีใจมาก เราสองคนพากันไปฉลองความสำเร็จที่ร้านอาหารในตัวเมือง ซึ่งผมได้นับรวมมันเป็นงานเลี้ยงส่งด้วย เมื่อแฟนของผมได้รับหนังสือราชการเรียกตัวจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ไปรายงานตัวบรรจุเป็นข้าราชการครูที่จังหวัดชื่อดังแห่งหนึ่งแถวแถวภาคอีสาน หลังจากที่เธอได้ไปสอบทิ้งเอาไว้นานเกือบ2 ปี เธอบอกผมว่าเธอจะสละสิทธิ์การบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการในครั้งนี้ เพราะเธอไม่อยากจะจากผมไปไหนไกล แต่ผมไม่เห็นด้วย ผมให้เหตุผลกับเธอไปว่าเพื่ออนาคตของลูก ซึ่งก็ได้ผล เธอยอมจำนนกับเหตุผลนั้นของผม การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักเป็นความทรมานที่แสนขมขื่น ผมคิดว่าใครก็ตามที่เคยประสบกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ คงจะเข้าใจได้ดี ในช่วงแรกๆที่เราต้องแยกกันอยู่ ผมเดินทางไปหาเธอทุกสัปดาห์ ทว่ามันก็ค่อยๆลดความถี่ลง เมื่อผ่านระยะเวลาแห่งความเคยชินไปได้สักพักหนึ่ง จากการเที่ยวไปหาทุกสัปดาห์ ก็ค่อยๆขยับกลายเป็น2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์ จนกลายเป็นเดือนหนึ่งไปเสียครั้ง ในที่สุด ยิ่งระยะหลังๆมานี้ ผมถึงขั้นกากบาทสีแดงติดปฏิทินเอาไว้เลยว่า 2 เดือนไปสักครั้งหนึ่งก็พอ เหตุผลน่ะหรือครับ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณน่าจะเข้าใจ ผมก็เพิ่งจะอายุ30ต้นๆ ฮอร์โมนเพศก็ยังวิ่งพลุกพล่านไม่ต่างอะไรกับกระทิงเปลี่ยว ระยะหลังมานี้ท้องของเธอโตขึ้นมาก ผมคงทนไม่ได้หากผมไปหาเธอ และผมไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรพรรค์นั้นกับเธอ ผมไม่ชอบใช้บริการจากผู้หญิงอย่างว่า พวกเธอเหล่านั้นไม่สะอาดพอสำหรับผม และผมก็ไม่เคยว่ามันจะเป็นความผิดของผม ที่ผมเป็นคนไม่ชอบสวมถุงยางอนามัยในเวลาที่ต้องทำไอ้กิจกรรมพรรค์อย่างว่านั้น ผมคิดว่ามันเกะกะเป็นส่วนเกินของร่างกายยังไงชอบกล ธรรมชาติแห่งกลไกทางสรีรวิทยาของมนุษย์ มันก็คงงดงามดีอยู่แล้ว รสนิยมบนเหตุผลส่วนตัวนี้อาจทำให้เธอและลูกเป็นอันตราย เพราะถ้าผมเดินทางไปพบเธอและอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ผมคงบังคับควบคุมตัวเองไม่ได้ในเวลานั้น คุณหมอหนุ่มที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับผมบอกผมยิ้มๆแบบรู้ทันว่า ให้ผมงดกิจกรรมพรรค์นั้นระหว่างผัวเมียไปก่อน จนกว่าแฟนของผมจะคลอด ซึ่งคนอย่างผมคงอดใจไม่ไหวหรอก ผมรู้ตัวดี ด้วยเหตุผลนี้ ผมก็เลยพยายามห่างๆเธอไปบ้างในพักหลังมานี้ ตอนแรกๆเธอก็ระแวงผมโดยการตัดพ้อด้วยความน้อยใจ ส่งผ่านมาตามสายโทรศัพท์ว่า ผมคงจะพบผู้หญิงคนใหม่ที่ดีกว่าเธอ ผมตัดสินใจบอกเหตุผลที่แท้จริงให้กับเธอทราบอย่างไม่อาย ก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงหัวเราะแบบเขินๆของเธอแว่วมาตามสาย ซึ่งผมเดาว่าเธอคงจะยิ้มออกมาได้แล้วในขณะนั้น เราจบการสนทนาด้วยการร่วมรักกันผ่านสัญญาณโทรศัพท์ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการต่อสู้ระหว่างสัญชาตญาณและศีลธรรม ผมยังคงโทรคุยกับเธอทุกคืน และก็เหมือนเดิมทุกครั้ง การสนทนาต้องจบลงด้วยความสุขสมซาบซ่านในปิติสังวาสของผมเสมอ เหตุการณ์ดำเนินไปจนกระทั่ง2 เดือน สุดท้ายก่อนครบกำหนดคลอด เราสองคน ผมกับเธอตัดสินใจฝากครรภ์ไว้กับสถานพยาบาลแห่งหนึ่ง และเพื่อความปลอดภัยของทั้งแม่และเด็ก ผมจึงบอกให้เธอจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแลตอน 24 ชั่วโมง เธอบอกว่าผมเห่อเกินไป ก่อนจะพูดกระเซ้าเย้าแหย่ผมในทำนองว่า อย่างนี้พอตกเวลากลางคืนผมจะไม่เหงาแย่หรอ เพราะถ้ามีพยาบาลพิเศษมาคุมแจอย่างนั้น เธอคงจะส่งเสียงช่วยอะไรๆผมไม่ได้ ผมกลั้นใจตอบเธอไปว่าไม่เป็นไร ทั้งๆที่รู้สึกว่าเป้ากางเกงของตัวเองเริ่มตุงคับ และแอบมียางเยิ้มๆเหนียวๆซึมออกมาในส่วนซุกซ่อนอันเร้นลับ ผมหาทางออกด้วยการหันไปทุ่มเทให้กับการออกแบบจัดกิจกรรมเรียนการสอนความบริสุทธิ์สดใสของเด็กๆ ทำให้ผมลืมอารมณ์ดิบเหล่านั้นไปได้มาก เขาว่ากันว่าเวลามักจะติดปีกโบยบินไปอย่างรวดเร็วเสมอ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใส่ใจมัน ซึ่งสำหรับผมในตอนนั้น ผมคิดว่ามันคงจะติดปีกแล้วหายตัวไปต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียว เพราะแค่เผลอแป๊บเดียว ปีนี้วิกสิตาก็อายุได้16กว่าย่าง17ปีเข้าไปแล้ว เธอกำลังสดสะพรั่งด้วยเลือดกำดัดของสาวม.ปลายแรกแย้ม ผมสั้นของเธอแปรเปลี่ยนกลายเป็นผมยาว สลวยทว่าดำขลับชวนมอง เด็กคนนี้สวยแปลกกว่าเด็กทั่วไป อย่างน้อยก็ในสายตาผม ประสบการณ์ในวิชาชีพครูทำให้ผมมองเห็นความยุติธรรมอย่างหนึ่งในโลก นั่นก็คือ ไม่มีใครที่จะเกิดมาดีพร้อม เด็กนักเรียนที่หน้าตาดีส่วนมาก เกือบร้อยทั้งร้อย มักไม่ใช่เด็กหัวดี ส่วนเด็กที่เรียนเก่งก็มักจะไม่ถนัดกิจกรรม ในขณะที่เด็กซึ่งเป็นนักกีฬาของโรงเรียน ก็มักจะต้องกลับมาขอสอบซ่อมในรายวิชาพื้นฐานอยู่เสมอ แต่วิกสิตาถือเป็นข้อยกเว้นในสิ่งที่ผมกล่าวมา เธอดีพร้อมไปหมดในสายตาของผม วิกสิตาเรียนเก่ง กิริยามารยาทเรียบร้อย เล่นกีฬาก็ได้ ทำกิจกรรมก็เห็นผลดี เรียกได้ว่าเธอถนัดทั้งบู๊และบุ๋นเลยทีเดียว และที่สำคัญที่สุดตั้งแต่ที่เธอย่างก้าวเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ ผมยังไม่เคยเห็นเธอทำอะไรผิดเลยสักครั้ง วิกสิตาไม่เคยสอบตก ไม่เคยมาโรงเรียนสาย ไม่เคยแต่งตัวผิดระเบียบของทางโรงเรียน ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะวิวาท หรือมีกรณีชู้สาวกับนักเรียนชาย หรือกับนักเรียนหญิงเลยแม้แต่สักครั้งเดียว ผมเอ็นดูวิกสิตาเพราะว่าเธอร้องเพลงเก่ง และไม่ใช่เฉพาะกับการขับร้องเท่านั้นที่เธอทำได้ดี การเล่นเครื่องดนตรีทั้งดีด สี ตี เป่า หรือแม้กระทั่ง ระบำรำฟ้อนเธอก็ทำได้ดีไม่มีที่ติ เรียกได้ว่าเด็กคนนี้เกิดมาเพื่ออุปถัมภ์หน้าที่การงานของผมโดยแท้ เพราะนับตั้งแต่ที่วิกสิตาเข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ของผมก็มีผลงานเชิงประจักษ์ออกมาข่มผลงานเชิงประจบ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง ทำให้ วิกสิตามาซ้อมร้องเพลงกับผมทุกเย็นหลังเลิกเรียน ที่ห้องดนตรี ซึ่งในระยะแรกๆก็มักจะมีเพื่อนๆของเธอ มานั่งคอยให้กำลังใจอยู่ 3-4 คน แต่แล้วพอนานวันไปก็หายหน้าหายตากันไปหมด ผมพาวิกสิตาออกตระเวนประกวดร้องเพลงตามการแข่งขันต่างๆ ทั้งที่เป็นโครงการกิจกรรมของทางภาครัฐและเอกชน ทั้งงานในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ จนผมได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์เงินเดือนขั้นพิเศษเป็นประจำทุกปี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดไฟเขียวดวงโตให้ผม ด้วยการอนุมัติงบประมาณที่ผมเขียนขอเสนอขึ้นไปอย่างไม่อั้น จนครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆพากันแอบอิจฉา ท่านผู้อำนวยการ แอบกระซิบเหตุผลให้ผมฟังว่า งานของผมเป็นงานที่มองเห็นเป็นรูปธรรม สัมผัสจับต้องได้ และนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน มากกว่าผลงานของกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น อย่างเช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ และเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งพละศึกษา ซึ่งเด็กนักเรียนของเราไม่เคยไปแข่งขันกับเด็กต่างโรงเรียนได้ ปีที่แล้ววิกสิตาได้รับโล่รางวัลนักเรียนดีเด่นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากการคัดเลือกนักเรียนในระดับหัวกะทิ ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าแข่งขันเกือบ 500 คน วิกสิตาบอกกับผมว่าสาเหตุที่เธอได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้ เป็นเพราะความสามารถทางดนตรีและนาฏศิลป์ ซึ่งคู่แข่งเกือบทั้ง 500 คนนั้นไม่มี รางวัลนั้นทำให้ผมกับวิกสิตาสนิทสนมกันอีกเป็นเท่าตัว วิกสิตา ยังคงมาฝึกซ้อมการขับร้องและเล่นดนตรีกับผมอยู่เสมอ เป็นประจำทุกเย็นหลังเลิกเรียน บางวันเธอก็อยู่กับผมจนมืดค่ำ โดยผมเองก็มักจะชวนเธอไปทานอาหารเย็นด้วยกันเสมอ ก่อนที่จะขับรถพาเธอไปส่งถึงที่บ้าน ซึ่งผู้ปกครองทางบ้านของเธอ ก็ให้การต้อนรับขับสู้ผมเป็นอย่างดี ในฐานะที่ผมเป็นครูผู้ฝึกซ้อมบุตรหลานของพวกเขา จนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ปัญหาชู้สาวระหว่างครูกับลูกศิษย์ไม่มีเข้ามากระทบหูให้ผมรำคาญใจ เพราะความสัมพันธ์ของผมกับวิกสิตา อยู่ในสายตาของทั้งครู นักการภารโรง และนักเรียนทั้งโรงเรียน เราทั้งสองคนไม่เคยพากันออกไปไหนมาไหนเพียงลำพังสองต่อสอง ให้ใครพบเห็น ยกเว้นการเดินทางไปประกวดแข่งขันตามที่ต่างๆ ซึ่งก็ไปตามคำสั่งราชการทั้งสิ้น ยิ่งพักหลังๆมานี้ เมื่อแฟนของผมคลอดลูกแล้ว ผมก็ต้องเดินทางไปเที่ยวหาเธอทุกปลายเดือน คำว่ามีลูกมีเมียแล้ว ก็ยิ่งช่วยเป็นเกราะป้องกันคำครหา ให้ข้าราชการครูมือรางวัลอย่างผมได้เป็นอย่างดี เมื่อเดือนที่แล้ว ท่านผู้อำนวยการยุให้ผมส่งผลงานเข้าประกวดโครงการครูดีเด่น ซึ่งผลก็เป็นไปดังคาด ผมคว้ารางวัลนั้นมาชื่นชมได้อย่างง่ายดาย เพราะผลงานของวิกสิตา ลูกศิษย์คนโปรดของผมนั่นเอง แหม ตั้งแต่แฟนครูลาคลอดเนี่ย ครูไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกศิษย์คนนี้เลยนะคะ วิกสิตาพูดกับผมในเชิงตัดพ้อ ผมอดลูบศีรษะเธอเบาๆไม่ได้ด้วยความเอ็นดู ก่อนจะชวนเธอออกไปรับประทานอาหารเย็นด้วยกัน แหม ผมเลียนประโยคเธอ ครูก็ไปหาแฟนกับลูกของครูเฉพาะปลายเดือนเท่านั้นแหละ วันอื่นๆครูก็อยู่ซ้อมให้เธอตลอด เธอยิ้มอ่อนๆ แล้วถามทีเล่นทีจริงว่า แฟนครูจะขอย้ายมาอยู่กับครูไหมคะ หรือว่าครูจะเป็นฝ่ายย้ายไป ทำให้เธอหน้าสลด หนูไม่อยากให้ครูย้ายไปเลย ถ้าให้หนูมีสิทธิ์เลือกได้ หนูอยากให้แฟนครูย้ายมาดีกว่า ทำไมล่ะ อย่างน้อยครูก็จะได้อยู่ฝึกซ้อมให้หนูต่อไปไงคะ แม้ว่าครูอาจจะไม่มีเวลาให้หนูแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างเดิมก็เถอะ เราได้แต่ยิ้มแห้งๆให้กัน ต่างฝ่ายต่างไม่มีคำพูดใดๆต่อจากนั้น พักหลังๆมานี้ วิกสิตาเหมือนกับจะมีความลับอะไรบางอย่างปิดบังผมอยู่ เพราะผมแอบสังเกตเห็นได้ว่า เธอมักจะพยายามหลบสายตาของผมทุกครั้ง เมื่อต้องตอบคำถามบางคำถามของผม เธอไม่ค่อยยิ้มแย้ม ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนเคย ในขณะที่มาฝึกซ้อมร้องเพลงตอนหลังเลิกเรียน สิตาเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับ มีอะไรจะบอกครูหรือเปล่า ผมเรียกเธอด้วยชื่อเล่น ซึ่งผมไม่ค่อยจะใช้เรียกนักเรียนคนไหน ยกเว้นว่าผมจะสนิทกับนักเรียนคนนั้นจริงๆ เปล่าค่ะ ไม่มีอะไร หนูคงจะเรียนหนักไปหน่อยก็เลยเครียดๆ ผมไม่ค่อยเชื่อคำว่าเปล่าไม่มีอะไรของผู้หญิงสักเท่าใดนัก เพราะผมคิดว่าในประโยคเปล่าไม่มีอะไรของพวกเธอไม่เคยว่างเปล่า และมักจะมีอะไรๆซ่อนอยู่ในนั้นเสมอ ซึ่งผมก็สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นความจริง เมื่อผมแอบสืบรู้มาว่าวิกสิตาแอบไปสนิทสนมคบหากับนักเรียนรุ่นน้องม.3 อยู่คนหนึ่ง ผมไม่พอใจมาก วิกสิตาไม่ควรประพฤติตัวแบบนั้น เธอเป็นนักเรียนดีเด่น ปฏิบัติตนอยู่ในกรอบแห่งระเบียบวินัยมาโดยตลอด และที่สำคัญที่สุด ใครๆในโรงเรียนนี้ต่างก็รู้กันดีว่าวิกสิตาเป็นนักเรียนในสังกัดที่ผมคอยดูแลอยู่ คิดดีแล้วเหรอ ผมตัดสินใจถามเธอในเย็นวันหนึ่ง ซึ่งคนเป็นครูก็ไม่มีกระจิตกระใจจะสอน คนเป็นนักเรียนก็ไม่มีกระจิตกระใจจะซ้อม ทำไมคะ ใครๆเขาก็มีกัน เป็นครั้งแรกที่วิสิตากล้าย้อนถามผมด้วยน้ำเสียงท้าทายแบบนี้ ครูแค่อยากรู้ว่าเพราะอะไร ผมใช้ขันติอย่างยิ่งยวด กลั้นใจถามเธอด้วยน้ำเสียงราบเรียบ วิกสิตาเงียบ นิ่ง และเนิ่นนาน ก่อนจะตอบผมด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เจือความหวาดกลัวอะไรบางอย่าง ที่ผมไม่สามารถคาดคะเนได้ด้วยทฤษฎีใดๆ หนูแค่เหงา เหงา เธอมาซ้อมร้องเพลงกับครูทุกวัน เธอยังจะเหงาอีกเหรอ วิกสิตาเริ่มจะร้องไห้ ส่วนผมก็เริ่มที่จะใจอ่อน เปล่า ครูไม่ได้ว่าอะไร แค่ครูอยากให้เธอคิดให้ดี เพราะครูเอ็นดูเธอมาก เธอก็น่าจะรู้ ครูไม่อยากให้เธอพลาด ผมใช้มือปาดน้ำตาให้เธอ ผู้ชายน่ะ มันก็เหมือนกันทั้งโลก ครูเป็นผู้ชาย ครูรู้ดี เธอจะทันเขาเหรอ เธอไม่เคยมีประวัติเสื่อมเสีย เป็นเด็กดีในสายตาของคณะครู และพี่ๆน้องๆ ในโรงเรียนมาโดยตลอด ครูแค่อยากให้เธอคิดอะไรให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจ เพราะอายุขนาดเธอมันก็ยังไม่สมควรที่จะมีคนรัก ครูไม่เข้าใจหรอก ครูก็กำลังพยายามทำให้เธออยู่นี่ไง เธอมีปัญหาอะไรก็บอกครูสิ วิกสิตาส่ายหน้า น้ำตาพร่างพราย ก่อนที่จะพรั่งพรู ไปบอกเลิกกับแฟนของเธอซะ คิดหรือว่าเด็กผู้ชายอายุเท่านั้น วุฒิภาวะเท่านั้น มันจะเก็บรักษาเธอเอาไว้เพื่อเป็นแม่ของลูก ผมตัดสินใจพูดแรงๆ มันชื่ออะไรนะ เธอไม่ตอบ มันชื่อว่าราวินใช่ไหม ผมถามออกไปอย่างนั้นเองเพื่อทดสอบปฏิกิริยาของเธอ ผมไม่ได้แปลกใจนักว่าทำไมวิกสิตาถึงได้เลือกเด็กผู้ชายคนนั้นเป็นแฟน ไอ้หมอนั่นหน้าตาไม่เลวเลยทีเดียว หนุ่มน้อยหน้ามน ผิวคมเข้มแบบชายไทยแท้ คิ้วเป็นปึกเข้มหนา สายตาซุกซน ริมฝีปากบางเหมือนจะคลี่แย้มน้อยๆ ออกมาทุกครั้งที่เขาสนทนากับผู้คนรอบข้าง แถมอายุอานามก็เพิ่งจะวิ่งผ่านคำว่านายมาหมาดๆ ใหม่ๆ มีรายหนวดอ่อนๆ อยู่เหนือริมฝีปาก ประกาศสัญญาณและสัญลักษณ์แห่งวัยเจริญพันธุ์อย่างเต็มเปี่ยม สาววัยกำดัดคน ไหนล่ะจะไม่นิยมชมชอบ ผมไม่ได้สนใจเด็กคนนี้มาก่อน ลักษณะความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏ ทำให้ราวินง่ายต่อการถูกลืมในระบบสมองของครู ซึ่งมักจะจำได้เฉพาะเด็กที่เก่งที่สุด โง่ที่สุด ดีที่สุด และเลวสุดๆ เสียเป็นส่วนใหญ่ ราวินไม่ได้มีรายชื่อติดอันดับนักเรียนเรียนดีของกลุ่มสาระการเรียนรู้ใด และในขณะเดียวกัน เขาก็ไม่ได้มีรายชื่อพ่วงติดในบัญชีดำของทางโรงเรียนเช่นกัน ผู้ที่เดินทางสายกลาง หากยกเว้นพระพุทธเจ้าไว้เสียพระองค์หนึ่ง ก็ยากนักที่โลกจะจดจำ แล้ววันที่คนทั้งโรงเรียนจะจดจำชื่อของเรา ราวินก็เดินทางมาถึง เวลานั้นเดินทางมาถึงในตอนบ่ายแก่ๆ ของวันศุกร์สุดท้ายในเดือนที่อากาศขมุกขมัว มีเสียงจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน เรียกให้นายราวิน นักเรียนชั้นม.3/2 เข้าพบท่านผู้อำนวยการโรงเรียน และคณะครูฝ่ายบอร์ดบริหารโดยด่วน ซึ่งผมก็ได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุมย่อยในครั้งนั้นด้วย ในฐานะครูฝ่ายกิจกรรมนักเรียน 8 เม็ด ถือว่ามากนะครับสำหรับเด็กอายุเท่านี้ ท่านผู้อำนวยการเป็นคนเปิดประเด็นในการประชุมย่อยครั้งนั้น ดูจากปริมาณแล้วมันน่าจะเข้าข่ายผู้ขายมากกว่าผู้เสพนะครับ ครูอีกท่านหนึ่งเสริม ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ผมเห็นราวินนั่งนิ่งเงียบ ไม่มีใครเห็นเขาคลี่แย้มน้อยๆที่มุมปากอย่างเคย จะด้วยจรรยาบรรณครู หิริโอตตัปปะ หรือสามัญสำนึก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สิ่งนั้นก็เป็นเหตุให้ผมทนนั่งนิ่งต่อไปอีกไม่ไหว เราจะไล่เด็กคนนี้ออกไม่ได้นะครับ เด็กกำลังจะจบม.3 ซึ่งเป็นการศึกษาภาคบังคับ เราควรจะหาหนทางช่วยเด็กของเรา เพราะตอนนี้ก็ใกล้จะสอบแล้ว อีกไม่ถึง2 เดือน เด็กก็จะเรียนจบแล้ว ผมรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เมื่อกลั้นใจพูดออกไปจนจบประโยค แล้วครูจะให้โรงเรียนทำยังไงล่ะ ท่านผู้อำนวยการหันมาถามผม เราน่าจะประสานไปยังโรงเรียนประชาพิทักษ์ ผมหมายถึงอีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนพี่โรงเรียนน้องกับโรงเรียนของเรา แล้วฝากเด็กของเราไว้กับเขา เพราะเวลาที่โรงเรียนประชาพิทักษ์เอาเด็กของเขามาฝากให้เราดูแล เราก็ยังรับไว้ ครูทุกคนเห็นด้วยกับข้อเสนอของผม และมองครูดีเด่นอย่างผมด้วยแววตาชื่นชม จะมีก็แต่นายราวินเท่านั้น ที่มองผมด้วยสายตา ซึ่งครูมือรางวัลระดับประเทศอย่างผมอ่านไม่ออก ครูใช่ไหมคะที่เป็นคนทำ วิกสิตากึ่งถามกึ่งตะโกนใส่หน้าผมในเย็นวันเดียวกันนั้น ทำอะไร ก็เรื่องที่ เธอกำลังกล่าวหาครู ไม่จริง หนูไม่เชื่อว่า แต่เรามีหลักฐาน แฟนของเธอเขาเป็นคนค้าจริงๆ หลักฐานมันสร้างกันได้ค่ะ เธอห่วงมันขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ครูก็ทำเกินไป ครูไม่ได้ทำ ผมยังควบคุมน้ำเสียงได้อย่างราบเรียบเป็นปกติ จนผมยังอดนึกชมตัวเองไม่ได้ ครูรู้ไหมคะว่าหนูตัดสินใจเป็นแฟนกับเขาเพราะอะไร วิกสิตายิ้มเย็นอย่างที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน หนูไม่อยากให้ครูดีเด่นอย่างครูมีความผิดครั้งแรก ผมทำหน้าไม่เข้าใจ เธอหัวเราะเบาๆในลำคอ ทั้งที่น้ำตายังไหลอาบสองแก้ม หนูท้อง ประโยคนั้นของวิกสิตาทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนเอาน้ำร้อนสาดโครมลงมาบนร่างกายของผม ก่อนจะโถมสาดตามมาด้วยน้ำเย็นที่อุณหภูมิติดลบ หนูตัดสินใจเป็นแฟนกับเขา เพราะหนูต้องการให้เรื่องนี้เป็นความผิดครั้งแรกของหนูเพียงคนเดียว ผมทำได้เพียงยืนตะลึง คล้ายต้องมนต์สะกด ไม่มีแรงแม้แต่จะคว้าร่างที่กำลังเอามือป้ายน้ำปาดน้ำตาอยู่ตรงเบื้องหน้า และกำลังจะวิ่งหนีผมไป โดยไม่ลืมที่จะทิ้งประโยค ซึ่งเป็นเสมือนคมดาบประหารผมเสียบัดเดี๋ยวนั้นว่า วันนั้นหนูลืมกินยาค่ะ วิกสิตาวิ่งออกจากห้องดนตรีไปนานแล้ว แต่ผมยังขยับแขนขาไม่ได้เลย เสมือนว่าผมไม่ใช่เจ้านายที่จะบังคับพวกมันได้อีกต่อไป อย่างไรอย่างนั้น เสียงมโหรีเศร้าๆ คล้ายกับจะแว่วดังออกมาจากมุมใดมุมหนึ่งของห้องซ้อมดนตรีที่เงียบเหงา เป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมต้องยอมรับว่ารสนิยมส่วนตัวที่ไม่ชอบสวมถุงยางอนามัยในขณะที่ทำกิจกรรมพันอย่างว่านั้นเป็นความผิดของผม เพราะวันนั้นผมก็ได้กระแทกกระทั้นเธอด้วยอารมณ์หื่นกระหายและปลดปล่อยออกไปเต็มสองขั้นเลยทีเดียว